ทาดา ได้มาแล้ว
Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาลองหล่อนะคะถ้วยซิลิโคนดูค่ะนี่อันนี้นะทำผิดเนาะนี่มันจะเป็นแบบนี้แห้งเหี่ยวแห้งเหี่ยวทิ้งไปนะคะเราลองหล่อดูนะคะตัวนี้จะใช้ยางซิลิโคนแบบนิ่มค่ะนี่นิ่มมันจะออกเบอร์นี้นะอยากเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นด้วยเนาะเวลาเบอร์ที่แบบนิ่มกับแข็งเนี่ยเราใช้งานต่างกันเนาะเดี๋ยววันนี้ที่เราจะมาหล่อกันเราจะใช้ เอส แปดหนึ่งห้า กันเนาะเราก็จะใช้ร้อยต่อ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนที่เราทารอบแรกไม่ใช่ตอนที่เราเทรอบแรกเนี่ยเราจะใช้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนเพื่อให้เขาแห้งช้าๆไม่งั้นมันจะกิ้งลงบล็อกไม่ได้นะเดี๋ยวจะมาทำด้านในกันค่ะไปเดี๋ยวไปชั่งน้ำยากันก่อนเนาะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาหล่อแบบซิลิโคนให้เป็นสีบ้างนะคะนี่ Papapha จะใช้สีแดงนะแม่สี ก็ไม่มีอะไรมากเราก็แต้มสีลงไปนะคะใส่เข้าไปกับเนื้อยางยังไม่ผสมผสมสีก่อนที่จะผสมตัวเร่งเนาะ มันก็จะทำให้เราไม่ต้องแบบลกมากนึกออกปะลกลกอันนี้ Papapha ใช้น้ำยาสองร้อยนะคะแล้วเราก็ค่อยใส่ตัวเร่งที่หลังวันนี้เราจะมากลิ้งบล็อกกันเนาะกิ้งกิ้งแต่ก่อนอื่นนะเพราะว่ารอบที่แล้วที่หล่อผิดลืมค่ะต้องใช้ซิลิโคนสเปรย์ฉีดก่อนนะไม่งั้นมันจะติดบล็อกเรามากเลยค่ะ Papapha จะหล่อเข้าไปในถ้วยนี้นะคะฉีดเลย พอเราคนให้สีกับซิลิโคนเข้ากันแบบนี้แล้วนะเราก็ค่อยใส่ตัวเร่งนะคะอย่าลืมนะรอบแรกเราใส่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งร้อยก่อนอันนี้ใส่สองร้อยก็ใส่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนนะคะนี่ค่ะตัวเร่งนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็เราต้องคนให้ละเอียดมากๆเลยนะคะทุกคน ประมาทไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ซิลิโคนนะคะมันจะเซตตัวไม่เท่ากันค่ะบางอันอาจจะเป็นน้ำเลยนะไม่เซตเลยนะคะบางที่ก็จะแข็งไปค่ะถ้าเราคนตรงนี้ไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องคนให้ดีๆเลยประมาณสักไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะซิลิโคนมันจะหนืดมากค่ะพอเราได้เนื้อซิลิโคนที่ใส่ตัวเร่งแล้วเราก็จะค่อยๆเทลงบล็อกนะคะการเทนะ Papapha จะกิ้งๆนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะเราจะต้องรอเขาให้เซตอย่างเดียวเลยนะคะเห็นไหมมันจะเป็นฟองๆค่ะให้เรากิ้งไปเรื่อยๆค่ะน้ำยาแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็เซตค่ะ กิ้งไปให้ถึงขอบเลยนะคะถ้าใครไม่มีสเปรย์ซิลิโคนก็สามารถใช้วัสลีนได้นะเฝ้าเขาแล้วก็กิ้งเข้าไปเรื่อยๆนะคะอย่าหยุดกิ้งนะคะจนกว่าเขาจะรู้สึกแบบหนืดแบบไปไม่ได้แล้วค่อยหยุดเนาะนี่นะคะ Papapha ไปรอมาสิบนาทีแล้วเขาก็คงยังเหลวอยู่เนาะ Papapha ก็เลยไปใส่นะคะตัวเร่งให้มันเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้มันแบบว่าปกตินะคะใส่เข้าไปรวมกัน แล้วก็ค่อยกลิ้งทีนี้แหละมันก็จะได้นะคะเพื่อให้มันหนาขึ้นค่ะตรงก้นเนี่ยค่ะมันหนาอยู่แล้วแต่ตรงขอบขอบเนี่ยมันยังไม่ได้นะคะทุกคนอ๋อมันเป็นส่วนเว้าขึ้นมาค่ะทุกคนพอเราได้แบบนี้เราก็ทำการกิ้งนะคะกิ้งในบล็อกเหมือนเมื่อกี้นี่แหละค่ะกิ้งเหมือนกันนะคะแต่มันจะเซ็ตเร็วกว่าค่ะเพราะว่าเราใส่ตัวเร่งมากขึ้น มาค่ะทุกคนเช้าแล้ว <laughs> เพราะพาเอาทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะเหมือนมันยังจะบางไปเลยค่ะข้างในเนี่ยน่าจะหนาอยู่นะแต่ว่าตรงนี้เหมือนจะบางไปอันนี้สองรอบแล้วนะคะเดี๋ยวขอดูก่อน ด้านในมันก็หนาอยู่ นี่ค่ะเราต้องฉีดสเปรย์ซิลิโคนนะไม่งั้นมันจะไม่ร่อนออกได้ง่ายๆแบบนี้นะทาดา ได้มาแล้วนี่ ได้ชามมาแล้วแต่ว่าบ้าพายังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าขอบมันค่อนข้างที่จะบางเนาะเราก็จะตกแต่งอีกนิดนึงแต่ว่าถามว่ามันเป็นที่คนได้ไหมก็ได้โอเคเดี๋ยวลองตัดดูก่อน ทาด้าพอเราตัดแล้วนะคะมันก็จะได้แบบที่เราต้องการเลยค่ะอันนี้เนาะใช้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะทุกคนก็เอาไปใส่น้ำแล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้แบบที่มันแคบๆอ่ะเราสามารถที่จะแบบทำให้เขาเป็นอย่างนี้ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่นะเมื่อวานแบตหมดแล้วก็ memory เต็มนะ <laughs> ตัดไปตอนไหนก็ไม่รู้พูดอยู่คนเดียวโอเควันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าใช้งานยังไงส่วนตัว Papapha น่ะจะเติมตู้ปลายากมากเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำกันจริงๆแล้วอ่ะเหตุผลที่ทำอันนี้เพราะอยากจะเอาไว้เป็นที่คนนะจะได้เหมือนไม่ต้องทิ้งกระป๋องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราใส่น้ำแล้วเราทำให้ดูว่ามันใช้งานยังไงเนาะนะเราใส่น้ำเข้าไปในนี้เห็นปะประมาณนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปที่ตู้ปลากันในตู้ปลาเนี่ยเวลานั้นอะเราจะต้องเหมือนใช้เป็นจอกๆอะ
เทไป
เนี่ย เทแบบเนี้ยเนี่ยเทมันเป็นเส้นเห็นไหมคะ
อ๋อ
นี่มันจะต้องเป็นเส้นหรือว่าเราจะเอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้เหมือนกันค่ะนี่เราก็รดน้ำต้นไม้ในอ้าวในกรณีที่เราอยากได้แบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ
อืม
เจ๋งนะ
สุดยอดสุดยอด
นี่ค่ะ อันนี้หญ้าแมวค่ะ เห็นไหม กรณีเยอะๆน้อยๆนี่นะคะในเมื่อเขาเป็นซิลิโคนนิ่มๆนะเราก็สามารถใส่ไข่ลงไปได้ปะไข่เป็ดไข่เป็ดยักษ์ <laughs> นี่ดูใส่ไข่แล้วก็เรียงเป็นกระจาดแทนค่ะเก๋เก๋เก๋ปะ เนี่ยเก๋มากแล้วมันก็จะทำให้ไข่แบบนุ่มนิ่มด้วยค่ะไม่แตกได้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครสนใจซิลิโคนแบบนี้นะคะสามารถดูได้ที่เพจนี้เลยค่ะหรือว่าดูรายละเอียดไม่ทันนะคะสามารถดูใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ Papapha จะเอาอะไรมาฝากอีกอาทิตย์นี้นะคะจริงจังนิดนึงอาทิตย์ที่แล้วอ่ะคือเหมือนไม่ได้สอนละเอียดใช่ไหมอาทิตย์นี้ลองสอนละเอียดแบบทุกคนเอาไปทำตามได้กันดูเนาะเรียบร้อยแล้วถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Sorry ass D J.